สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ออนกับเพื่อนสาวเนาะ พากันมาทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปกปักรักษาคุ้มครองเราจากคนไกลบ้านไกลเมืองมาอาศัยอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น เราก็มาขอพรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นดูแลปกปักรักษา ขอให้ได้เจอแต่สิ่งดีดีสมดังปรารถนา สิ่งใดบ่ดีก็ขอให้มันผ่านพ้นไปในเร็ววันเนาะพี่น้อง เออ นี่ <laughs> ตอนนี้ก็หาหม้องหยอดเงินเนาะพี่น้องก็บ่เห็น วัด วัดแห่งนี้ก็ตั้งอยู่แถว อ่า ถนน อ่า บ่แน่ใจว่าแถวแถวเจริญกรุงหั้นแหละพี่น้อง ก็ใกล้ใกล้แถวแถวเจริญกรุงเนาะ เป็นพระ ชื่อวัดก็คือว่าวัดไผ่เงินเนาะพี่น้องเนาะ อ่า วัดแห่งนี้ก็มีชื่อเสียงในด้านพระแม่ลักษมีเนาะ หลายหลายท่านอาจสิเคยมา มาไหว้มาขอพรเนาะ อยู่ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ อยู่ตรงนี้ออนก็มาเป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สองนี่เนาะกับหมู่ หมู่สาวต้อยนี่เพิ่น เพิ่นมาบนไว้เนาะ แล้วเพิ่นก็สำเร็จนะพี่น้อง สำเร็จได้งานได้การใหม่ที่ดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้พากันมาไหว้เพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง นี่เจ๊ฮัทของเราเนาะ เพิ่นมากับ อ่า คนคู่ใจของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อืม นี่เรากับหมู่ก็สามคนเนาะ ก็สิมา
เอาไป
เรียงคิวกันเข้าไปขอพรเนาะ เพราะว่าหลายหลายคนก็มาเพื่อสิ่งนี้เนาะ นี่คือจุดเด่นของวัดแห่งนี้เนาะพี่น้อง หลายหลายคนก็สิมาขอพรเพิ่น แล้วแต่ว่าผู้ใดสิขออิหยัง ขอแตกต่างกันออกไปเรื่องการเรื่องงาน แต่ว่าหลักหลักอะ อ่า เรื่องงาน ความรัก เอ่อ ประมาณนี้เนาะพี่น้องที่รู้มาเนาะจ้ะเนาะ สาวต้อยเพิ่นก็กำลังยื่นขอพรต่างต่างที่เพิ่นอยากได้เนาะพี่น้อง ออนก็เลยถ่าย อันนี้ก็คือของออนเนาะ ชุดนี้บูชามาก็ประมาณร้อยห้าสิบบาทเนาะจ้ะ ก็สิมีทั้งดอกไม้ แล้วก็มี อ่า เครื่องประดับ แล้วก็นมเนาะพี่น้องเนาะ คือนมสีชมพูเนาะพี่น้องนะ ทุกสิ่ง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง กราบสบายดี สวัสดีทุกคนเด้อจ้า